เหมือนพี่ไปดึงหน้ามาแต่เปล่าเลย มันดูเป็นธรรมชาติอ่ะ พี่ชอบมากถูกใจ ออยค่ะ คนระยองค่ะออมาปรึกษาว่าตาตกทำตาสองชั้น แต่หมอแนะนำว่าให้ยกคิ้วก่อนค่ะ search ใน Google ดู แล้วก็เห็นคุณหมอฝีมือดีแล้วก็ใจดีก็เลยอยากจะทำค่ะตื่นเต้นค่ะ กลัวด้วยครั้งแรก <laughs> มั่นใจค่ะ มั่นใจในหมอค่ะ ชื่อออยค่ะ ยกคิ้วไปแล้วรู้สึกว่าสดใสขึ้น คิ้วยกขึ้นเมื่อก่อนคิ้วพี่ตก แต่มาทำกับคุณหมอแล้วคิ้วขึ้น ดวงตาสดใสขึ้น ตาโตขึ้นค่ะ ทักกันเยอะเลยค่ะ ว่าเปลี่ยนไปทรงคิ้วสวยขึ้น ดูดีขึ้น หนังตาไม่มาปิดตาเหมือนเมื่อก่อนถามว่าไปทำที่ไหนมา พี่ก็บอกทำกับหมอที่ระยองเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเดินทางไปกรุงเทพคุณหมอชัดแจ๋วค่ะ เปลี่ยนกันเป็นคนละคนเลยดูดวงตาสดใสขึ้น เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบหนังตาหนา เป็นคนเหมือนคนมีอายุอ่ะพอยกคิ้วขึ้นมาระดับหนึ่งคิ้วก็ดีหน้าผากที่เคยย่นมันได้ทั้งคิ้วทั้งหน้าผากเลย เมื่อก่อนขนตาพี่อ่ะพี่เป็นคนขนตายาวอยู่แล้ว แต่ช่วงที่ยังไม่ได้ยกคิ้วกับคุณหมอแทบไม่เห็นขนตาเลยนะ แต่ตอนนี้ขนตาเห็นชัดเจนเลย รู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็ปัดขนตาง่ายขึ้น หน้าผากพี่เคยเป็นเส้นเส้นย่นตรงโพรงจมูกบนเนี่ยตรงช่วงเนี้ยมันจะย่นพับเลยนะ แต่พอทำคิ้วแล้วมันได้ครบเลยอ่ะทั้งหน้าผากทั้งร่องจมูก มันดูโดดเด่นขึ้นอ่ะแต่พี่ก็จะทำต่ออีกนะ ถูกใจคุณหมอชัดเจ๋วมาก จะทำตาสองชั้นอีกค่ะ คนถามว่าไปทำอะไรมา ไปดึงหน้ามาเหรอ บอกไม่ได้ดึงค่ะ แค่ยกคิ้วขึ้นเท่านั้นเอง คือยกคิ้วกับคุณหมอเนี่ยชัดแจ๋วเนี่ยมันเห็นชัดเลย เหมือนพี่ไปดึงหน้ามาแต่เปล่าเลย มันดูเป็นธรรมชาติอ่ะ พี่ชอบมากถูกใจ ตอนผ่าตัดไม่เจ็บเลยนะ ตอนหมอเย็บก็ไม่เจ็บ ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พอหมดฤทธิ์ยาชาประมาณวันที่สองที่สามจะรู้สึกเจ็บแป๊บๆนิดเดียวไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรมากมายเลย แล้วแผลรู้สึกว่าหายเร็ว ตั้งแต่ผ่าตัดอาทิตย์แรก เพื่อนถามว่าผ่าตรงไหนต้องใส่แว่นขยายดูอ่ะเพราะว่าไม่เห็นแผลพี่ พี่บอกว่าผ่าตัดเพื่อนยังไม่เชื่อเลย หาว่าไปฉีดมาไปทำมาพี่ก็แหวกให้ดูและให้ใส่แว่นดูว่าเนี่ยพี่ทำมา เพราะว่าแผลคุณหมอทำดีมาก ตรงนี้ค่ะ อาทิตย์เดียวอ่ะพอตัดไหมแล้วไม่เห็นเลยนะเอายกคิ้วอย่างเดียวอ่ะมันได้ครบเลยช่วงบนเนี่ย Energy Plastic Surgery Clinic ค่ะ